นางอายด้วย
นางอายเมื่อคืนใช่ไหม
ไม่ได้มีด้วยเหรอ
เขียนว่าไงเนี่ยเขาเขียวเนี่ย
เขาเขียวอะไรคะเนี่ย
เอองั้นไม่ต้องกลับให้เธออยู่นี่พวกฉันจะกลับกันหมด
เขาเขียวน่าอยู่ เราจะไปอยู่กรงเสือด้วยเพราะว่าชอบเสือ
เสือตาเหล่
เราจะจัดให้
ใช่เนี่ยหลังกินข้าวเที่ยงเนี่ย
เราจะไปให้เสือกินข้าวเที่ยงด้วย
ไม่ใช่อันนี้มันจะอยู่นี่
ให้น้อง ดีมาก โอเคค่ะสวยมากสวยมาก
เอา อันนี้ เสื้อเขียวเนี่ย
ใคร
เสื้อเขียวเสื้อเขียว
ต้นกล้ามา
ต้นกล้าแล้วเอาโชว์ก่อนโชว์มาทางนี้ช้าๆเออพูดดิ ชอบอะไรที่มา
พูดได้ไหมลูกพูดได้ไหมลูก
เออ
สวยสีสวย
พูดไม่ได้ด้วย
เร็วปกมันเป็นไร
เวรกรรม
เอาแล้วพูดสัก
เร็ว
สามคำ
แล้วต้นกล้าแล้วเร็ว
สวัสดีครับ
ทำอะไรแล้ว
จุดเด่นมันเป็นนกเหรอ ใช่ไหม มีอะไรเนี่ยมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีตัวอะไรบ้างครับในรูป
เอามาเป็นปกกับมีอะไรบ้าง
มีตัว แรกแล้วก็ ช้างแล้วก็ แก้วแล้ว
ยีราฟ
ทำไมแรดมีหลายสี เพราะอะไร โดนแดด
โดนแดด
เนี่ย
ข้างบนก็โดนแดดข้างล่างเป็นเงาเย็นดีมากหาค่าด้วยสี
โอเค
อ่า
นุ่นมา
โน่น
นี่ชัดเจนเว้ยนี่มีดอกมุ้งดอกไม้เป็นกรอบด้วย
โอ้มาแบบ ใช่
โอ้ย
ผีเสื้อ ทำไมครูไม่เห็น
ต้องว่าอะไรผีเสื้อป่ะ
แต่ว่าช่างสังเกต
เห็นแต่ผีที่เสื้อถ่ายนาย
นั่นเป็ด ทำไมว่าผีเสื้อล่ะคะ
เออ ครู เห็นเหรอ
กลางคืนมันจะมีแสง
เออถ้าสงสัยละ
เออ เออเอาแล้ว
อาที่สงสัย
คือจะมีแสงแล้วข้างๆนี่คืออะไรคะข้างๆที่ยื่นออกมาเนี่ยค่ะ อะไรนะคะลูก เขาเขียว เขาเขียวสู้อ๋อ
ข้างๆดอกไม้ไง
ข้างๆเป็นดอกไม้เนาะดอกไม้เป็นกรอบ
ผีเสื้อคู่กับดอกไม้
ถ้าจัดองค์ประกอบอะไร
ใช่จัดแบบรูปตรง ง่ายๆไง
ในสาคณิตนะสี่เหลี่ยมวงกลม
ใช่
ชัดเจน
เป็นเจ๋งเลยครับผมไง
<laughs>
อ้าวพี่ใหญ่ บอกมา เป็นยังไงเออ
เฮ้ย
ใช่ ฝีมือใช่ไหม
อะไรครับเนี่ยอะไรครับ
เออแล้ว
ครับแรดครับ
เอาแล้ว
อืม
ตรวจเข้าไป
อืม ครบแล้ว
ครบยัง ครบเลย ไปโอ้ยแล้วรับวิชา อ่ะ
หนังเตย
เอาให้ฉัดฉาน เออ
อ๋อเมา
เมา
โอ้
โอ้ย
ได้
โอ้นี่ชิ้นสองชั้นเนี่ย
เล่นคำด้วย
ปากเอ
ปากฮิปโปไง
โปฮิปโปไง
เออโห
เออมุมนี่ดี
อ๋อแล้วก็มีเขี้ยวเสือซ้อนอีกชั้นด้วยนะ เห็นไหมโอ้ยมีซับซ้อนตึ๊บตึ๊บ
ใช่ อันนี้
เป็นภาพกราฟิกที่แบบว่า
อ่าไอเดีย
นะ จัดองค์ประกอบน่าสนใจด้วย
โอเค
โอเค
มา
เข้าท่า
ขอท่าใช้ได้แล้วข้างในก็เป็น
เรื่องราวของสัตว์สิงสาราสัตว์เมื่อวานนี้
ใช่ที่วาด เมื่อวานเห็นไหม เป็นไงครับผม
ดีมากเลยครับนะ
เป็นผงเหลือง
ก็ เข้าใจนะเข้าใจวิธีออกแบบถูกไหมแตกต่างจากที่เราวาดประกวดไหม ความรู้สึก แตกต่างนิดนึงไหม
คนละคนละ
นะ มีวิธีคิดคนละอย่างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย